สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาในโหมดแบบค่อนข้างจริงจังนิดนึงนะคะ ก็คือจะมาพูดถึงข้อคิดที่ได้นะคะ หลังจากที่เรากลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งนะคะ เราไม่ใช่แบบนักจิตวิทยา นักพูด นักให้ข้อคิดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดไปก็คือ ไม่รู้ว่ามันจะผิดหรือจะถูกนะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอมากับตัวนะคะ ประสบการณ์จากเราโดยตรง แล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราได้รับมันนะคะออกมา เชื่อว่าหลายคนก็เคยประสบปัญหานะคะ ต้องกลับมาเหงา ต้องกลับมาโสด อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใคร ไม่มีแฟน อาจจะเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ต้องมาอยู่ตัวคนเดียวในกรุงเทพ แต่การที่เราอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็ทำให้เราได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างมาก ซึ่งวันนี้นิวจะมา เรียบเรียงนะคะ สี่ข้อด้วยกันที่นิวได้นะคะ หลังจากที่นิวกลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง ไม่ได้สนับสนุนให้ใครหย่าร้างหรือไม่ได้สนับสนุนให้ใครโสดนะคะ เพียงแต่ว่าเราอยากให้หา ข้อดี ใน ชีวิตที่เรา ที่มันเกิดขึ้นกับเราอะว่างั้นเถอะสำหรับนิวอะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม mindset สำคัญมากเลยนะคะ ถ้า mindset ดีแล้วก็จะมองชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ถ้า mindset แย่ แม้ชีวิตจะเหมือนกันคนสองคน mindset ดีคนหนึ่ง mindset แย่ ก็ใช้ชีวิตต่างกันเลยนะ มุมมองความคิดต่างกันอะไรใดๆก็ต่างกันเลย ข้อคิดแรกเลยนะคะ ที่นิวได้เลยจากการที่นิวอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยทำให้รู้ว่าชีวิตของเราเป็นของเราเสมอมา ซึ่งโอเค ชีวิตทุกคนก็เป็น ของทุกคนแต่หลายครั้งเนี่ยที่เราเอาชีวิตของเรา ความสุขของเราความทุกข์ของเราความคาดหวังของเราเนี่ยไปแขวนเอาไว้กับคนอื่นใช่ไหมคะ เมื่อมันไปแขวนกับคนอื่น คือเราไม่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเองอะเราก็จะคาดหวังว่าเขาต้องทำให้เรามีความสุข เขาต้องทำให้เราเป็นแบบนี้ เพราะเธอทำให้ฉันทุกข์ เพราะเธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเอาชีวิตของเราไปแขวนไว้กับคนอื่น พอเราไม่มีเขาหรือวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตาม เราก็จะเขวเลย แล้วคราวนี้เราก็จะเคว้งเลย แล้วก็จะใช้ชีวิต อยู่ยากเลยนะคะ ทั้งๆที่ชีวิตของเราอะเราต้องเป็นคนกำหนดเอง ชีวิตของเราเราเป็น เออ มันเป็นของเราอะเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งข้อเนี้ยมาตกตะกอนจริงๆตอนนี้ <laughs> อยู่คนเดียวแหละ คือเมื่อก่อนเราเด็กด้วยมั้งเราก็เลยเหมือนคาดหวังว่าถ้าเราพูดแบบนี้ คนที่เราคุยด้วยเขาต้องตอบแบบนี้ เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเขาทำสิ่งนี้ที่เราคิดอยู่ในหัวแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ นั่นแหละค่ะ เราก็เลยไม่มีความสุขเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นของเราเสมอมา ข้อที่สองนะคะ อิสระ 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 ซึ่งคำนี้นะคะมัน จะเกิดขึ้นได้ก็ ต่อเมื่อเราโสดนี่แหละ บางคนอาจจะไม่ได้โสดมีแฟนหรืออะไรเนี่ย ก็สามารถใช้ชีวิตอิสระได้นะคะ แต่ว่าความอิสระที่แท้ทรูที่นิวได้เนี่ย คือมันมาตอนโสดนี่แหละ เราสามารถพูดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ฝันอะไรก็ได้ อยากจะ คิดอะไรแบบไหน อยากจะ เออ คือมันไม่ต้องแคร์ใครอะแต่เราต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะ อยู่ภายใต้แบบความถูกต้องแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มันคืออิสระที่แท้ทรู อิสระทางความคิด อิสระทางการพูด คือแบบอยากจะไปไหนก็ไป โดยที่ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องแคร์ใคร อยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองยังไง ใช้ความคิดได้อย่างอิสระ นิวได้กลับมาอยู่กับอ่ะครอบครัวมากขึ้น อยู่กับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ ได้เจอเพื่อนเก่าที่เราไม่เคยเจอ ได้พบเพื่อนใหม่ ได้พบสังคมใหม่ๆ ได้ไปดำน้ำ ได้ไปออกกำลังกาย ได้ทำอะไรที่ที่เราอยากทำ มันดีมาก มันรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้แบบคุ้มค่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบตายวันตายพรุ่งใช่ไหม ไม่รู้ว่าวันนึงเราอาจจะเอ้ยเดินตกบันไดเดินไม่ได้แล้ว เราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ซึ่งพอเรากลับมาอยู่คนเดียวเรามาโสดปุ๊บเนี่ย อิสระ ข้อที่สามนะคะ การอยู่คนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิด คือนิวเคยคิดนะว่าเออถ้าฉันต้องกลับมาอยู่คนเดียวอะ ฉันจะอยู่ได้เหรอวะ ฉันจะทำอะไรเป็นเหรอวะ แล้วฉันจะแก้ปัญหาคนเดียวได้เหรอ มันจะต้องแย่แน่ๆเลย มันจะโน่น มันจะนั่น มันจะนี่ใช่ไหม แต่พอเรามาอยู่คนเดียวโอเค แรกๆมันจะเคว้งหน่อย เราจะต้องรับมือกับปัญหาทุกอย่างเอง ตัดสินใจเอง ลองผิดลองถูกเอง แต่รู้ไหมว่าทุกอย่างที่เราเผชิญ ทุกอย่างที่เราเจออะมันทำให้เราแม่งเข้มแข็งขึ้น มันทำให้เราอยู่กับโลกนี้ ได้ด้วยตัวเอง เรารู้สึกภูมิใจอะเออ เรารู้สึกภูมิใจที่เราสามารถผ่านทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เราไม่ต้องกลัวแล้วว่าชีวิตนี้เราจะ มีคู่หรือเปล่า เราจะ อะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เราจะภูมิใจในตัวเองมาก แล้วเราก็จะรู้สึกรักตัวเองมากนะคะ คือเราจะมองว่า อุ๊ย เราทำเพื่อตัวเองได้ขนาดเนี้ย เรารักตัวเองขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นในอนาคตจะมีใครหรือไม่มีใครเข้ามา ก็ไม่แคร์แล้วอะนั่นแหละ อยู่คนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อคิดที่ได้หลังจากที่เรากลับมาอยู่คนเดียวนั่นก็คือ self love นะคะ คือรักตัวเองเนี่ย ใครๆก็พูดได้ว่าฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองใช่ไหม แต่ว่าเรารักตัวเองจริงหรือเปล่า หลายครั้งที่เราบอกว่าเรารักตัวเองแต่จริงๆเรา เหมือนเราไม่ได้ ไม่ได้รักจริงๆอะเราไม่ได้เมตตาต่อตัวเอง เราไม่ได้ให้อภัยตัวเอง เราไม่ได้ คิดถึงตัวเองมากพอนะคะ ซึ่งเราก็ มาแตกฉานตอนที่เนี่ยอะไรอยู่อยู่คนเดียวนะคะ ว่าเออการรักตัวเองจริงๆอะคืออะไร นิวอะฟังพอดแคสต์ทุกวันนะ เวลาไปทำงานหรือว่าตื่นเช้ามาก็จะออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็ฟังพอดแคสต์คือเหมือนกับอยากให้อะไรตัวเองในทุกๆวันนะคะอืมมันก็จะได้ข้อคิดอะไรต่างๆ ในการใช้ชีวิตมากมายเลย นิวว่าดีมากเลยนะ ลองไป search พอดแคสต์อะไรเงี้ย อย่างโอเค เรามีลูกใช่ไหม
คือเรารักลูกนะรักมากคือที่หนึ่งลูกคือ number one
แต่เราก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติอะเราอยู่กับลูกแต่สุขภาพจิตเราแย่ สุขภาพจิตเราไม่ดี เราไม่มีความสุข เราอึดอัด ถามว่ามันส่งผลต่อลูกไหมมันส่งผลต่อลูกนะ ลูกจะรู้สึกลูกจะรับรู้เลย แล้วเราก็จะเหมือนเลี้ยงลูกได้อย่างไม่มีคุณภาพอะอืมเพราะอารมณ์อะไรต่างๆ มันก็จะ มันเชื่อมโยงกับลูกหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ ถ้าไม่รักตัวเองแล้วจะไปรักใครได้อะเราเนี่ยอยู่กับตัวเราอะยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเขาอยู่กับเรามา สามสิบสอง ปี เราก็ต้องรักเขามากๆสิ แล้วเขาก็จะอยู่กับเราจนวันตายด้วย เพราะฉะนั้นอย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะ อย่าไปรัก อืม ผู้ชายมากกว่ารักตัวเองนะจ๊ะสาวๆ เออไอ้สี่ข้อเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่เรานั่นมา การมาใช้ชีวิตโสด การมาใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการรักตัวเอง mindset เราจะต้องปรับให้เรา แคร์ตัวเองรักตัวเองมาก แต่ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ you เราต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราต้องไม่ได้แบบ เออ กูจะพูดตรงๆ กูจะรักตัวเอง กูจะไม่แคร์อะไรใครใด ๆ แล้วอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องมีเส้นนะเนาะว่า เออ อันนั้นมันไม่ได้เรียกรักตัวเองแล้วนั่นไม่ได้เห็นแก่ตัว เราก็ self love นะ ไม่ใช่ selfish นะ นั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราควรกลับมารักตัวเองจริง ๆ นะคะ และเราก็จะเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในชีวิตโสด ชีวิตการอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ สู้ๆนะคะ ใครที่แบบว่ารู้สึกโดดเดี่ยวเหงาไม่มีใครชีวิตไร้ค่าหรืออะไรเงี้ย ลองเปลี่ยน mindset ปรับมาว่า เอ้ย ชีวิตเรามันมีค่ามากกว่านั้นนะ เกิดมาคนที่อยู่กับเราตลอดเวลาก็คือตัวเราเอง เราสามารถผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้ เราสามารถมีทุกวันนี้ได้เนี่ย เออ เราแม่งก็เจ๋งนะเว้ย เราก็เราก็เก่งอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราควรรักตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองให้อภัยตัวเองเมตตาต่อตัวเองเยอะๆนะคะ ชีวิตเราจะได้มีความสุขมากขึ้น อะไรที่เป็นพลังลบเราก็อย่าไปอยู่กับมันมากๆ เสริมพลังบวกให้กับตัวเองมากๆนะคะ ใครอยากให้นิวแบบมานั่งพูดหรือชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ข้างใต้เลยนะคะว่าอยากให้แบบมาเอ้ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อคิดอะไรเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ไปแหละ บ๊ายบาย